สวัสดีครับทุกคนก็ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูสกินใหม่ของ Grakk นะครับที่ปรับภาพระดับต่ำกลางสูงนะครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับสกินนี้เนี่ยเป็นสกินฟรีอีกแล้วนะทุกคนแล้วสกินนี้นะครับพิเศษนะครับตรงที่ว่ามันมีเอฟเฟกต์สกิลที่สวยมากๆอีกหนึ่งสกินของ Grakk เลยนะครับก็อย่าลืมไปสะสมล็อกอินกันเพื่อที่จะรับสกินนี้กันด้วยนะครับทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์สกิลกันเลยฮะ ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน 5 นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืมแอดไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับพี่มีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID สกิน rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับหากสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
กินหรือถูกกิน ไม่ต้องและไม่เคยเที่ยว แรงติดหมดทุกอย่าง
An enemy has been defeated.
You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. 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 Your team has destroyed a tower.
หลบไปแม่จะเดิน
Ultimate. Ultimate.